ดิฉันนี่แหละ ได้ข้อความจากชูวัฒน์หลังไมค์ บอกว่าเบาๆหน่อยนะ
ว่า
ว่า
แขก คุยกันอยู่
เออใช่ เขาคุยกันอยู่
ไม่รู้ลืมไปแล้ว
หนุ่มเมืองจันทร์เขาเขียนว่า เมื่อวานตอนอัดรายการ ไล่ให้จนทางไทยรัฐทีวีป๋าต่อย เล่าในรายการเรื่องที่เขาไปสัมภาษณ์เท้งณัฐพงศ์ผู้นำฝ่ายค้านและหัวหน้าพรรคประชาชนที่บ้านเพื่อออกรายการไทยรัฐฟรอนต์เพจ
อืม
มีเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมาก ป๋าต่อย คือแค่ต้องอ่านคำว่าป๋าต่อยใครก็ไม่ชอบแล้วอะทำไมต้องมีป๋าวะในวงการอะ
อืม
anyway ป๋าต่อยได้คุยกับคุณพ่อของเท้งก่อนเจอเท้งเพิ่งรู้ว่าคุณพ่อเป็นคนที่สนใจการเมืองมานาน ตั้งแต่ 14 ตุลาพฤษภาทมิฬเป็นคนเสื้อแดง ไปม็อบ 53 เลือกพรรคเพื่อไทยมาตลอดวันที่เท้งลงสมัครสสอนาคตใหม่ก็ยังเลือกเพื่อไทยเพราะคิดว่าลูกคงไม่ได้รับเลือกตั้งเพิ่งมาสมัครสมาชิกพรรคประชาชนตอนเท้งเป็นหัวหน้าพรรค วันที่ประชาชนต้องตัดสินใจว่าจะเลือกอนุทินหรือเลือกชัยเกษม วันนั้นเขาก็ล็อบบี้ทั้งในฐานะพ่อและในฐานะสมาชิกพรรคประชาชนให้เลือกชัยเกษมแต่ก็ไม่สำเร็จ จริงๆพื้นฐานของแกนนำพรรคประชาชนทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ส่วนใหญ่มีพื้นฐานจากการเป็นคนเสื้อแดง ช่อธนาธรชัยธวัฒน์ชัดเจนที่สุด
อืม อื
เกือบทั้งหมดเคยเลือกพรรคเพื่อไทยมาก่อนและทุกคนยังมีเยื่อใยกับพรรคเพื่อไทยอยากยกมือให้เพื่อไทยแต่แกนนำเพื่อไทยไม่เชื่อพอเห็นว่าสีส้มคุยกับน้ำเงินมาก่อนเขาจึงเชื่อว่าส้มจับมือกับน้ำเงินเรียบร้อยแล้วไม่เชื่อว่าส้มยังไม่ตัดสินใจ
ม อืม อืม
เมื่อเริ่มต้นกรัดกระดุมความเชื่อเม็ดแรกแบบนี้เกมที่เดิน จึงซับซ้อนจนทุกคนรู้สึกท่าทีจึงไม่ชัดเจนเหมือนท่าทีของภูมิใจไทยจนสองพรรคเซ็น MOA ไปแล้วพรรคเพื่อไทยจึงปล่อยโปรไฟไหม้ออกมาวันสุดท้าย ช่วงนั้นผมคุยกับแกนนำทุกสีพบว่าน้ำเงินยอมหมดสีส้มเสนออะไรมาก็ยอมเร็วจนแกนนำส้มตกใจฮ่าฮ่าฮ่าต้องรีบไปร่าง MOA เพิ่มเติมแต่แดงเนี่ยชัดเจนว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในใจ พวกเขาจึงไม่ยอมพาชัยเกษมไปพบสีส้ม ไม่บอกอะไรชัยเกษม จนออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ผมเป็นแค่ตุ๊กตา คุยกับแกนนำส้มตัวใหญ่ๆ 2-3 คนท่าทีเขาชัดเจนว่ายังมีเยื่อใยกับเพื่อไทยนะเพราะเคยทำงานฝ่ายค้านด้วยกันถ้าวันนั้นเพื่อไทยแสดงความจริงใจมากกว่านี้เกมอาจจะพลิกแต่ประวัติศาสตร์ไม่มีคำว่าถ้าเอาฟังที่แขกตอบโต้ก่อนนะแขกบอกว่า ถ้ายอมทุกอย่างทำไมไม่กำหนดเงื่อนไขแก้รัฐธรรมนูญให้รัดกุมทำไมไม่กำหนดเงื่อนไขนักโทษการเมืองทำไมให้รอตั้ง4 เดือนถ้ารอ10 เดือนขึ้นไปทำไมไม่ไปร่วมรัฐบาล และอื่นๆคำถามมีเยอะมากค่ะอย่าเอาเรื่องเคยเป็นเสื้อแดงมาอ้างเลยเพราะใครๆก็ต้องเคยแดงไหม
อืม
ในฝั่งต้านรัฐประหารเพราะตอนนั้นมันยังไม่มีส้มก็มันยังไม่มีส้มไงถ้ามึงจะเป็นอะไรถ้ามึงไม่เป็นแดงแล้วมึงไม่เอารัฐประหารมันยังไม่มีส้มที่มึงเป็นไงอ่ะ
อืม ถูก ถูก อืมอืม
นะคะและการที่มีพ่อเป็นแดงมันไม่เกี่ยวกับลูกนะคะนางแบบหลายคนมีพ่อแม่เป็นสลิ่มเฟสหนึ่งด้วยซ้ำแล้วมันต้องแกะแพทเชื่อมโยงกันเปล่าวะ
อืม
เรื่องเล่าแบบนี้มันเศษเนื้อข้างเคียงเดี๋ยวเล่าบ้าง เขาว่าดีลนี้เกี่ยวกับคดีน้องชายธนาธรเขาว่าดีลนี้ล้างหนี้ให้พรรคเนี่ยเรื่องเล่ามันใช่ป่ะล่ะคนเล่าก็โยงสิทำไมปิยบุตรหายลวงเท้งมาฆ่าทางการเมืองรอธนาธรพ้นโทษตัดสินมาฟื้นพรรคว่าสั้นก็โกหกทั้งเพโตๆกันแล้วเขาไม่คุยเรื่องเล่าข้างเคียงเพียงหวัง discredit กันทางอ้อมนะคะ
<laughs> ไม่อันนี้พี่ตุ้มก็เกินไปถามจริงว่า คุณบอกว่าพรรคเพื่อไทยไว้ใจไม่ได้ พรรคส้มตกใจข้อเสนอของภูมิใจไทยภูมิใจไทย ยอมทุกอย่าง พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสนอ option ให้คุณไปตั้งหลาย option แต่คุณก็ไม่เอา แล้วคุณก็ไม่เชื่อเขา คุณเองอ่ะ
โอ้ย
คุณเองแล้ว
ดิฉันนี่แหละ ได้ข้อความจากชูวัฒน์หลักใหม่ บอกว่า
ฮะ
ว่า
เบาๆหน่อยนะแขก
ว่า
คุยกันอยู่
เออใช่ เขาคุยกันอยู่
ไม่รู้ลืมไปแล้ว
เอออยู่ใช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 ่คุยกันสามคนไงเบาๆกันเบาๆหน่อยนะแขกเขาคุยกันอยู่ <laughs> เออ
เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้แขกรู้ว่า
รอบ
ถ้าพี่ตุ้มเขียนอันนี้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะพี่ตุ้มก็โดนพวกแม่งหลอกอ่ะ
อืม
ใช่ไหมพี่ตุ้มก็โดนหลอกไปอีกทีอ่ะ
ใช่
แล้วจะมาเป็นป๋าเป็นเป๋ออะไรเนี่ยเบื่อบางทีแขกเบื่ออีแวดวงชายแท้เนี่ยป๋านั้นป๋านี้พอเป็นป๋าแล้วมันดูแม่งขาใหญ่พูดอะไรก็ถูกหมดรู้ทุกเรื่องรู้วงในทุกอย่างทุยกูไม่เห็นพวกมึงรู้อะไรเลย
อืม
ถ้าวงในจริงอ่ะ
คือ เราคิดว่านะ
ไม่แล้วอันนี้นะ
มันสอดคล้องกับพี่ถึก
อืม
พี่ถึกก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมโพสต์ล่าสุดนี่แหละเร็วๆนี่แหละ 2-3 ไล่ไปโพสต์ 2-3 อันเนี้ย ขออภัยนะถึกเดลี่อีกแล้วก็คือ 2-3 อันนี้แหละที่พี่ถึกพูดว่าเพื่อไทยเนี่ยอิดออดยึกยัก มันก็เลยทำให้ พลาด หลักๆนะ เอาแบบพื้นๆเลยสรุปบรรทัดสุดท้ายคือว่า มึงอะผิดแล้วมึงก็มาโทษว่าเพื่อไทยไม่ยอม
หูใช่ไง
ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่ากูพลาด
คือมึงอ่ะ
แต่กูไม่กล้าบอกว่ากูพลาด
อืม ตอนนี้พยายามโบย
ก็มาโทษเพื่อไทย
ความผิดว่าเพื่อไทยไม่จริงใจเพื่อไทยไม่ offer ไม่ offer มาก่อนพี่ถือเขียนว่าเออใช่พี่ถือเขียนเมื่อวานไงว่าเนี่ยนะก็ภูมิใจไทยก็ติดต่อมาเพื่อไทยทำตัวเป็นเงียบไม่ติดต่อมาเลยแต่ได้ป่ะที่เขียนเมื่อวานน่ะเออ
คือกรณีชัยเกษมเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นโคตรจะเป็นการเป็นปกติของพรรคเพื่อไทยเลยเพราะว่ามันวางใจมันไว้ใจกันอยู่แล้วรู้อยู่แล้วอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัว
อ่านอยู่
จริง
เองเป็น
อืม
ทำไมจะต้องซ้ำซากวะก็ประกาศตั้งแต่
ใช่
เออ
วันเลือกตั้งแล้วไง
ใช่แล้วอาจารย์
เศรษฐา
อืม
ชัยเกษมก็รู้อยู่แล้ว
แพทองธารชัยเกษมแล้วมันจะเป็นชูวัฒน์มันจะเป็นKamPhakaมันจะเป็น ใครคนอื่นไปได้ยังไงมันจะเป็นลินทิพรเหรอมันจะเป็นเดียขัตติยาก็ต้องเป็นชัยเกษมสิ
มัน ใช่ ใช่
แม่งเอ้ย
ใช่แล้วชั
งู
ยเกษมก็เป็นเจ้าของพรรคคนหนึ่งอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องรอ
อืม
นึกออกไหมชัยเกษมก็สามารถลุกขึ้นมาถามอะไรได้แต่ชัยเกษมไม่ลุกขึ้นมาถามเพราะว่าชัยเกษมอยู่ในที่ตั้งวางตำแหน่งแห่งที่ตัวเองไว้ตรงนั้นแล้วเวลาที่ชัยเกษมตอบว่าไม่รู้ผมก็เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือชัยเกษมตอบจริงๆตามสไตล์ของชัยเกษมจริงๆ
อืม ใช่
อ้าวแล้วก็เป็น
นึกออกปะ
แล้วก็
คำตอบที่ถูกนะชูวัฒน์
ถูกต้องถูกต้อง
มันก็เป็นคำตอบ
ถูกต้อง
มันตรงไป
ที่ถูก
ก็เป็นตุ๊กตาไง
ตรงมาแหละ
ก็มันมีตุ๊กตาอยู่3ตัวถูกปะพรรคมีตุ๊กตาอยู่ 3 ตัวที่
ก็ใช่ไง คือคนไม่เข้าใจไง คนไม่เข้าใจไงคือวิธีคิดของไม่รู้จะพี่ตุ้มด้วยหรือพี่ถึกด้วยหรือเปล่าคือทุกคนมันบัญชาการหรือต้องมีคนสั่งตลอดเวลาหรือมีการประกบตลอดเวลาแต่ไม่พรรคเนี้ยแม่งเคารพกันชิบหายวายป่วงคือมึงรู้หน้าที่ของมึงอยู่แล้วมึงเป็นแคนดิเดตคนที่ 3
เออ รู้บทที่จะ
ใช่
มึงรู้
เล่นใช่
แต่ว่าเขาก็อย่างนี้แหละเมื่อเขาฐานคิดวิเคราะห์เขาผิดมาตั้งแต่ต้นว่า
เออ
น
เขาไม่รู้ว่าวิธี
ี่เป็นการคุยเรื่องโหวตนายกไม่ใช่แห่นางแมวจะเอาเกษมมา
ของคนในพรรคเป็นยังไง ใช่
อืม
ขึ้น แห่นางแมว เหนือใต้เหนือใต้แห่นางแมวนี้เหรอ
เมื่อ
ก็ยังไงเพื่อไทยก็เหลืออยู่คนเดียวอยู่แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นไปได้ยังไงแล้วยังไงก็
บ้าเหรอ
ก็เหมือนกันเอาอย่างนี้สถานการณ์ของชัยเกษมณวันที่เจรจา
งงอ่ะ
MOA กับส้มเนี่ยไม่ต่างกับสถานการณ์ของเศรษฐาตอนเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเศรษฐาก็ไม่ได้ลงไปดีลเองคนที่เซ็น
อืม
อะไรก็ภูมิธรรมแพทองธาร
พูด
กับเท้งไอ้
ก็เป็นหัวหน้าพรรคก็เป็นหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการ
ใครวะ ตอนนั้น
ถูก
พรรคตอนนั้นถูกไหม
เศรษฐาก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเศรษฐาก็เป็นตุ๊กตาก็ได้อ้าว
เออ ไม่แล้วทีหาว่าวัน
ใช่แต่เวลาทำจริงเศรษฐาเป็นตุ๊กตาไหม
ไม่แล้วตอนที่เศรษฐาโดนถอดจะเป็นแพทองธารเนี่ย แพทองธารยังไม่รู้ตัวเลยนะว่าตัวเองจะต้องมาเป็นอ่ะเพราะอยู่บนเครื่องบิน
อืม
ใช่
อ่ะจากเซี่ยงไฮ้กลับกรุงเทพอ่ะ
ใช่ ใช่
แล้วมีใครบ่นเหรอว่าแพทองธารยังไม่รู้ตัวเลยมีใครโทรบอก
ใช่
แพทองธารก็เป็นตุ๊กตา
แพทองธารยัง
อืม
คือณเวลานั้นน่ะมันคือตุ๊กตาเพราะคนจัดการมันเป็นอีกคนนึง
อืมแต่
เขาเคารพกันเขาแบ่งงานกันเขารู้ทางกันหมดแล้ว
อืมแต่วันนี้พอคุณน่ะ
มันไม่ได้มีอะไรผิดแปลกแตกต่างเลย จริงๆบอกเลยว่าในองค์เลิกเรื่องพวกนี้นะข้อสันนิษฐานพวกนี้ตัดทิ้งไปได้เลยว่าชัยเกษมเป็นตุ๊กเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่เอามาแปะไม่มีความจริงใจตัดทิ้งไปได้เลยคนเพื่อไทยไม่มีใครเอ๊ะเรื่องนี้เลยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวิธีปฏิบัติของพรรคเพื่อไทยในองค์คาพยพ
แต่พอเนี้ยพอคุณ ไม่ ของพรรคมันเป็น
เคารพกันแบบสูงสุด
มันเป็นธรรมเนียมของเพื่อไทยอยู่แล้ว
ทุกคนรู้หน้าที่ของกันและกัน
เนี่ยพี่ถึกเนี่ย
อันเนี้ย
มีเวลาเกือบ2 เดือนเนี่ยให้เจรจาพรรคส้มเพื่อไทยไม่มีแม้แต่โทรมา
เป็น
ทำไม เออ
อันนี้แหละเป็นแบบแนวเดียวกับพี่ตุ้มเลย
เออ
ถูกไหม
ซึ่ง
ก็
และว่า ไม่วันนี้ชูวัฒน์ทั้งพี่ตุ้มทั้งพี่ถึกหลายๆคนเนี่ยกำลังโพสต์เหมือนกับว่าตอนนี้พยายามที่จะปัดสวะว่าไอเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ดีๆภูมิใจไทยจะทำ ประชามติ MOU บ้างล่ะภูมิใจไทยไม่ทำนู่นทำนี่เนี่ยมันเป็นเพราะเพื่อไทยเพราะเพื่อไทยไม่ยอมติดต่อมาตอนนี้พยายามที่จะโบยทุกอย่างจะแก้
ใช่ จะโทษไปที่เพื่อไทย
อ่ะงั้นดู
จำได้ไหมว่าแม้แต่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยแม้แต่แก้รัฐธรรมนูญก็ยังไปที่เพื่อไทยเลยว่าเพื่อไทยต้องมาร่วมนะแบบชั้นเท่านั้นอะไรเนี่ย
คือเพื่อไทยเป็นยาสามัญประจำบ้าน เพื่อไทยเป็นยาสามัญประจำบ้านเป็นกระโถนประจำบ้านอ่ะมีอะไรที่มึงมีปัญหาเรื่องความคับข้องระหว่างโลกของความเป็นจริงกับอุดมคติในใจนะ เวลามันขัดแย้งกันมันจะโทษเพื่อไทย
มันโบยหมด
มันจะโทษเพื่อไทยซึ่งอันเนี้ยบอกก่อนเลยว่า
อืม
กลับไปตรงที่พี่ตุ้มนะว่าเพื่อไทยติดกระดุมเม็ดแรกหรือเปล่าคือคิดว่าเขาดีลกันมาตั้งแต่ต้นหรือเปล่า ไม่เลยจริงเลยจริงแท้แน่นอน ข้อสังเกตนี้ถามว่าโอเค
อืม
อาจจะไม่จริงก็ได้ในทางปฏิบัติแต่ว่าข้อสังเกตนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่แพทองธารถูกพักปฏิบัติหน้าที่2เดือนก่อนมีการเจรจาอยู่แล้ว ถ้าพี่ถึกเป็นนักวิเคราะห์พี่ถึกลองไปดูตอนที่เราแคปไล่ด่ากันอะเราแคปโต้กันไปโต้กันมาระหว่างผมกับพี่ถึกอะ
อืม
อันนั้นน่ะเกิดขึ้นจากข้อสันนิษฐานบอกไว้ก่อนเลยว่ามึงไปเอามาจากไหนที่บอกว่ากลัวประยุทธ์อ่ะมึงไปเอามาจากไหน
เออ
อันนั้นน่ะมันอยู่บนฐานที่ว่านี่มึงเริ่มดีลกับส้ม
เออ
มึงกำลังจะสร้างทางตันเทียมแล้วส้มกำลังดีลกับน้ำเงินแล้วเรารู้กันมาก่อนอยู่แล้วแต่ถามว่าฐานตรงนั้นนำมาสู่ การเจรจา MOA ไหมแน่นอนมันมีความไม่ไว้วางใจกันคือเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นบทต่อบทอันแรกมันก็ไม่ใช่ไปหงอไปต่อหรอกมึงไปเอาวิธีคิดแบบไหนว่าจะต้องเป็นกราบกรานส้มมาเถอะมาเซ็นให้ฉันเถอะมาฉันเป็นนายกไปเอาวิธีคิดนี้มาจากไหนว่ามันก็ต้องคุยมันก็ต้องต่อรองไม่ว่าเพราะว่าต่อรองไม่ดีทำไม่ได้เดี๋ยวมึงก็มาหาว่ากูตบัดสัตว์อีก
อืม เอออืมอ่ะแล้วไม่เพียง
ใช่ไหมการต่อรองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ก็นี่ไงมันถึงมีศัพท์ของนี่ไงว่าถ้าเพื่อไทยดีลเรียกว่าดีลลับแต่ว่า ถ้าเป็นส้มเรียกว่าการประสานมาหลังบ้านไงจะได้ไหมซึ่งตอนนั้นน่ะเท้งที่ไปออกรายการสรยุทธ์ก็พูดประโยคนี้ออกมาตั้งแต่วันที่แพทองธารหลุดที่ถูกยุติปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ตามมาด้วยกรณีที่ช่อไปออกรายการแล้วก็ถูกทอมเครือโสพลแฉว่าอ้าวโรมไปกินข้าวโรมไอซ์ไปกินข้าวกับอนุทินมาเนี่ยมันเห็นภาพกันมาก่อนตั้งนานแล้วไงแล้วก็ทำเป็นแบบว่าไม่รู้ไม่ชี้ไม่มีอะไรกันหรอกแล้วก็พยายามที่จะกลบเกลื่อนแฮ่แฮ่แล้วก็พยายามเบี่ยงเรื่องกันไป ตลกทำเป็นจำไม่ได้
อ่ะแล้วดูที่แขกตอบพี่ถึกเนาะค่ะ
อืม
แต่ก็เลยบอกว่าพี่ถึกคะ เราจะไม่กินขี้เพียงเพราะเพื่อนไม่ชวนกินข้าวนะคะ ข้าวอยู่ตรงหน้าเดินไปกินขี้คนถามว่ามึงจะไปกินขี้ทำไมหันมาตอบว่าอีแดงมันไม่ชวน2
<laughs>
เดือนแล้วมันก็ไม่ชวน หน้าที่ของส้มที่พี่ถึกเชียร์คือเดินไปหาข้าวค่ะไม่ใช่งอนแล้วประชดด้วยการเดินไปกินขี้
อืม
พี่ถึกคะพี่อยากมาสร้างคำอธิบายอะไรอย่างนี้เลยพรรคภูมิใจไทยมันก็เป็นพรรคการเมืองที่ลงเลือกตั้งอ่ะแล้วเขาก็ไม่ใช่ขี้
เออ <laughs>
พรรคประชาชนน่ะอุตส่าห์ไปโหวตให้อนุทินเป็นนายกอ่ะก็ควรจะให้เกียรติเขาป่ะ กล้ายืดอกยอมรับเถอะว่า
อืม
คันจะตายแล้วอยากไปทำงานกับเขาชอบเขารักเขาแต่กลัวตัวเองจะโดนไม่ดีก็เลยแบบตัวเองอ่ะถูกชะตากับภูมิใจไทยแบบออร์แกนิกอ่ะจริตต้องตรงกันน่ะแต่ว่ากลัวจะถูกคอรหา ก็เลยมาโทษว่าโอ๊ยฉันจำเป็นต้องไปกับภูมิใจไทยเพราะผีผลัก
ผี
เพราะเพื่อไทยอ่ะผลักใส่ฉันไป
ผีเพื่อไทยผลัก <chuckles>
มัน pathetic อ่ะคำอธิบายอย่างเงี้ย คือชูวัฒน์แขกรู้สึกว่าการที่คุณไปโหวตให้อนุทินน่ะ มันผิดในแง่ที่ว่าอยู่ไปสร้างรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือ whatever นะแล้วอยู่ทำให้เกิดภาวะอีหลักอีเหลื่อของการเป็นฝ่ายค้าน แล้วเอาจริง
อืม
แต่มันก็ไม่ใช่อาชญากรรมนึกออกไหม แล้วการที่คุณ
อืม
แล้วถึงที่สุดแล้วคุณควรจะไปโหวตให้อนุทินแล้วคุณก็เข้าร่วมเป็นรัฐบาลกับภูมิใจไทยอ่ะ มันยังจะเป็นการให้เกียรติภูมิใจไทยมากกว่านี้เลย
อืม